เอาข่าวเสร็จแล้ว
ปล่อย
มาแม่
ปล่อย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 
วิ่งมาให้หมด
มันมีขวานสองคนถอย
ไอ้นัวออกนัวไอ้ขวานมาขวานมาแล้ว
ที่อยู่อ่ะ
มีคำเตือนจะบอกว่าโนอาเล่นไม้อย่าไปยืนใกล้นะ
มาต่อเลยต่อเลยต่อเลย
พี่มึงใจเย็นดิ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเยอะเยอะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อารมณ์ค้างเทรนนิ่งไอ้
อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
ล้นเหรอพี่ผมล้นอ่ะด่าผมหน่อยดิ
ถ้าลมเยอะนะถ้าลมเยอะ
เหี้ยก่อนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันจะกลลนเหี้ยอะไรวะ
ไอ้กลกลกลเน่กล
โทษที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 เพื่อนไม่ได้
ไอ้ปืนเขาแม่น
เข้าเหรอ
กรนแหมดูจะกรนนะครับกรนทำไม
เตรียมรับเตรียมรับมันจะเข้าเตรียมรับ
เข้าแล้วเขาเข้าแล้ว
รับเลยรับเลย
รับรับไปรับ
ไปก่อนไปก่อนเอาไปก่อน
เล่นหน่อยไม้ชนหน่อยไม้ชนหน่อย
ไม้
ไม้ขึ้นไปเล่นหน่อย
ผมโดนยิงแล้วพี่โดนซ้ำว่ะโดนซ้ำไกลอาจจะตายนะไอ้เผาเห็นเป้าเผาเผา
แบ็คตายไหม
หลังเขานะเรียกเขาหลังเขาไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไปกลับมาไอ้ตากลับมา
เราชนเป็นข้างหน้าเรานะแค่ข้างหน้าเรา
กลับมานี่ไม่ต้องดันไปเก็ตไฮกลับมา
ปืนฟรีน่ะล้วงปืนได้น่ะ
อ่ะเราค่อยๆดันไปเป็นระบบเหมือนเดิม
เล่นเป็น
เล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคุยเยอะๆคุยเยอะๆคุยเยอะๆเอาคนที่หลุดมาก่อนเอาที่หลุดมาก่อนเอาที่หลุดมาให้ตายก่อนเราค่อยเข้าไปค่อยๆดันไปไม่ต้องรีบค่อยดันไปค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ
เล่นแบบนี้
ดันไปค่อยๆดันไป
ดันมาค่อยๆดัน
ค่อยๆคืนไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อย
คืนซ้ายคืนซ้าย
ค่อยๆกลืนไปค่อยๆกลืนไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กลับมาคืน
ๆเขาล้มอยู่เขาโดนยิงเขาโดนยิงเขายังไม่ตาย
กลับมาคืนขวากลับมาคืนขวากลับมาคืนขวา
เดี๋ยวเขาไปชุบตรง airdrop 2 คนนะ
ส่งตัว
ไปกับพี่เปล่า
ดันเข้ามายาวๆเลยพี่ดันเข้ามายาวๆเลยไปก่อน
เจ็บเปล่าเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนพี่
ดันเข้ามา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 เพื่อนหน่อย
ดันเข้ามาเพื่อนดันลึกแล้ว
ดันเข้ามาเลยดันเข้ามาเลยทะลุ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 เข้ามาเลยไม่ต้องกลัวทะลุเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเยอะแล้วเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาเอาลึกก่อนช่วยเพื่อนข้างหน้าก่อนข้างหลังค่อยกลับไป
พี่กล้วยโดนนะพี่กล้วยตายหรือเปล่า
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เชี่ยกูนอนล้มข้างน้องที่ไอ้สัส
โดนยิงแล้วไม่ตายนะ
คนดูท่าดิของ
ด้านหลังช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน้าด้า
ข้างหลังถ้าไม่เยอะไม่ต้องเล่นเยอะมาช่วยข้างหน้า
ไฟด้านหลังช่วยเพื่อนมันจะส่องไฟเพื่อนมา
ข้างหลังไม่เยอะถ้าข้างหลังเขาเหลือไม่เยอะไม่ต้องเล่นเล่นสองคนสองคนพอมันทางข้างหน้า
เปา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 ปิดได้ข้างหลังอ่ะ
เลย
เพื่อนดันมาเยอะแล้ว
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เอ้ยยิงกูหน่อยเพื่อนไอ้รอยตายนะไอ้รอยตายอ่ะ
ปืนเขายังยิงฟรีอยู่นะ
ระวังระวังระวัง
ปืนเขายิงฟรีอยู่ปืนเขายิงฟรี
พี่บัวโอ้ยโคไปแล้ว
ปืนล้มปืนล้ม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ยิงปืนหน่อยสวยไปแล้ว
กลับได้กลับได้
ระวังครับสวย
เฮ้ยเขาจะรีอ่ะ
ชุบคอนเนอร์อยู่กันให้หน่อยชุบคอนเนอร์อยู่
เท้าเท้าเท้าไกลไปน้อง
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
คิวไม่ตายนะคิวไม่ตายนะคิวไม่ตายนะ
หัวแดงไม่ตายหัวแดงไม่ตายเอาดิมันตายนี่หว่า
กลับมาชุบเพื่อนเท้ากลับมาชุบเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาสีแดงเล่นสีแดงเล่น
แต่เท้าซ้ำไปดิเท้า